คุณรู้สึกเหมือนกำลังแบกของหนักเกินจำเป็นอยู่หรือเปล่า นี่เลยขอนำเสนอ Huawei MatePad 11.5 2025 แท็บเล็ตที่ให้ประสบการณ์เหมือนคอมพิวเตอร์ด้วยแอป PC Level WPS Office สบายต่อทุกสายตา พกพาไปได้ทุกที่ในระดับราคา 10 แบงค์เทา
แล้วมันช่วยลดภาระเรายังไงหรอ
MatePad รุ่นนี้มีน้ำหนักเบา บางเพียง 6.1 มิลลิเมตร มาพร้อมสมาร์ทคีย์บอร์ดในตัวที่ถอดออกได้ ไม่ต้องแบกอุปกรณ์หลายชิ้นตลอดเวลา
ก็ดีนะ แต่ PC Level WPS Office คืออะไรอ่ะ
มันคือเซตโปรแกรมที่นักศึกษาหรือวัยทำงานก็ต้องได้ใช้ Word Excel PowerPoint ใช้งานเหมือนกับในคอมพิวเตอร์
แล้ว
มีนวัตกรรมถนอมสายตาที่ป้องกันแสงสีฟ้า สะท้อนแสงน้อย พร้อมแอปโน้ตที่มีฟังก์ชันหลากหลาย มีฟีเจอร์ Note Replay ให้กดอัดเสียงไว้ได้เลย เวลาจะฟังก็แค่กดเล่น
เฮ้ย แล้วทำอะไรได้อีกอ่ะ
สำหรับสายวาดและครีเอเตอร์ก็มีแอป GoPaint จากหัวเว่ยโดยเฉพาะ มีฟังก์ชันครบพร้อมหัวแปรงหลากหลาย ปากกา M Pencil 3 ที่มาพร้อมเครื่องสามารถรองรับแรงกดได้หลายระดับ จะวาดรูประบายสีหรือตัดต่อภาพก็ทำได้ง่าย ๆ
เฮ้ย แต่ทั้งหมดที่เล่ามาก็ต้องเสียตังค์เพิ่มอยู่ดีอะสิ
ไม่เลยทั้งหมดเราแถมให้ฟรี ทั้ง PC Level WPS Office แอปวาดรูป GoPaint แอป Huawei Note คุณไม่ต้องเสียเพิ่มสักบาท มาพร้อมของแถมคีย์บอร์ดเมาส์ปากกา M Pencil 3 ให้ความรู้สึกเหมือนใช้คอมพิวเตอร์แต่ในขนาดเล็กกว่า ในราคาเพียงหมื่นต้นๆ เหมาะกับทุกเพศ ทุกอาชีพ ทุกวัย ใช้ง่ายคุ้มครบในเครื่องเดียว